บรรยากาศยามเช้าที่บ้านดงเมืองนะครับ ตอนนี้ ญาติโยมกำลังตั้งแถว ใส่บาตร พระภิกษุสงฆ์นะครับ จากวัดป่ามัชฌิมาวาสนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ท่านก็ นั่งรถ กอล์ฟมาแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่ บ้านดงเมืองนะครับ ยามเช้า กำลังใส่บาตรพระนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ท่านก็ได้เดินทางมาถึง กำลังจะตั้งแถวใส่บาตรครับ
ไม่ตอนนี้มาตอนนี้ก่อน 3 วัน 3 วัน
นะพรุ่งนี้ก็เดินทางมาครับ
โอ้
ครับรวมตอนนี้รวมศูนย์ที่นี่ครับ3 วันแรกครับ